สบายดี LT Vision รัฐบาลลาวเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับสำนักข่าวท้องถิ่นลาวได้รายงานครับว่ารัฐบาลลาวสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มความพยายามเพื่อบรรลุวาระแห่งชาติสองประการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการเงินและการค้ายาเสพติด โดยจากการประชุมประจำเดือนของรัฐบาลลาวโดยมีท่านพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเป็นประธานการประชุมและมีสมาชิกคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมโดยที่ประชุมมีมติให้ดำเนินการฟื้นฟูเศรษฐกิจและแก้ไขปัญหาสังคมของประเทศพร้อมสั่งหน่วยงานที่รับผิดชอบในการเพิ่มรายได้ประชาชาติและกำกับดูแลอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงิน รัฐบาลลาวแนะนำภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้รับรองว่ามีอุปทานสกุลเงินต่างประเทศเพียงพอโดยเฉพาะสกุลเงินบาทและดอลลาร์สหรัฐสำหรับการจัดซื้อสินค้าที่จำเป็นรวมถึงเชื้อเพลิงพร้อมเน้นย้ำความจำเป็นในการชำระคืนหนี้ของลาวให้กับเจ้าหนี้ต่างประเทศและในประเทศโดยทันทีนอกจากนี้ครับรัฐบาลลาวยังตระหนักถึงผลกระทบร้ายแรงจากอุทกภัยในหลายแขวงพร้อมเรียกร้องทุกภาคส่วนให้ช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ให้กลับสู่ภาวะปกติโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเอกสารสำคัญหกฉบับซึ่งจะทำหน้าที่เป็นแนวทางหลักสำหรับหน่วยงานรัฐบาลเพื่อบรรลุเป้าหมายในอนาคตอันใกล้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี